ไม่ต้องมัดนะคะ ไม่ใช้ใบตองไม่ต้องมัดนะคะ สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้า สวัสดีจากเกาะ Corfu สวัสดีปะกันเห็นแล้วเนาะวันนี้ปะกันในครัวเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้อาทิตย์นี้นะคะ Corfu อากาศ ค่อนข้างร้อนนะคะ วันนี้ก็เลยคือ ต้องขอโทษด้วยนะคะ คือมาดามดอยใส่ชุดนี้นอนนะคะ แล้วก็ตื่นขึ้นมาก็ชุดนี้เลยนะคะ เพราะว่าการทำคลิปแต่ละครั้งเนี่ย ก็เลยไม่มีการ เซ็ตเสื้อผ้าหน้าผมนะคะ ก็คือตื่นขึ้นมาหวีผมแล้วก็ล้างหน้าแปรงฟัน ลงมากินกาแฟนะคะ ถ้ามี ทำกับข้าวหรือว่าจะอัดคลิปไหนก็อัดเลยนะคะ เพราะฉะนั้น การแต่งเนื้อแต่งตัวก็จะเป็นสภาพอย่างที่เห็นนะคะ คือวันไหนใส่อะไรก็อัดคลิปอย่างนั้นเลยนะคะ ไม่มีการเซตนะคะ ไม่มี costume ไม่มีช่างเมคอัพแต่งหน้าอะไรทั้งสิ้นนะคะ วันนี้นะคะ จะมาทำนะคะ ข้าวต้มมัด แต่ว่าข้าวต้มของมาดามดอยเนี่ยจะไม่มัดนะคะ แล้วก็ จะใช้ใบองุ่นค่ะ ใบองุ่นนะคะ เขาจะดูแปลกๆหน่อยโอ๊ยอ่ะเขาลอกออกมาแล้ว เอ่อเขาจะดูแปลกๆหน่อย เพราะว่ามาดามดอยอ่ะเก็บสะสมไว้นะคะ ก็คือไม่ได้ทำเลยก็เวลาเห็นใบองุ่นที่มันสวยๆใบใหญ่ๆนะคะ ก็เก็บมาเลยนะคะ เก็บเสร็จแล้วก็มาแช่แข็งเนี่ยค่ะ แช่แข็งรวมกันไว้นะคะ เวลาจะใช้ก็หยิบออกมาใช้นะคะ ใบองุ่นที่มาดามดอยใช้นะคะเอ่อหลักๆเลยจะเลือกใบใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ ไม่มีตำหนินะคะ เสร็จแล้วก็ตัดก้านเขาอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ใบเน้นใบใหญ่ๆค่ะ บางทีอาจจะเป็นใบอ่อนหน่อยแต่ ไม่อ่อนมากนะคะ แล้วก็ใบไม่แก่มากนะคะ เพราะว่าใบแก่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะ เล็ก เขาไม่ใหญ่นะคะ แล้วก็ ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวแช่น้ำค้างคืนนะคะ อันนี้ แล้วก็มีเกลือค่ะ กล้วยที่ใช้เป็นกล้วย หอมค่ะ จริงๆเนี่ย ที่เคยทำเนี่ยจะใช้กล้วยที่มันเขียวกว่านี้นะคะ แต่ว่า วันนี้ มันไม่มีเขียวกว่านี้แล้วไงคะ แต่ว่าข้างในมันก็ยังแข็งนะคะ เพราะว่ากล้วยที่นี่เนี่ย เขาจะไม่นิ่มไม่เละเหมือนเหมือนบ้านเรานะคะ ขนาดเหลืองก็ไม่นี่ไม่เละนะคะ แล้วก็กะทิที่ใช้ก็เป็นกะทิ ชนิดผงนะคะ อันนี้มาจากเมืองไทยพกง่ายดีนะคะ ส่วนผสม อ่ะแล้วก็เกลือนะคะ แล้วก็ น้ำตาลทรายนะคะ ส่วนผสมของมาดามดอยก็มีแค่นี้ค่ะ ไม่ไม่เยอะ สูตรเหรอคะ ไม่มีค่ะ ไม่ไม่ตายตัวนะคะ ก็คือว่าทำไปชิมไปนะคะ เอารสที่ตัวเองถูกใจว่านะคะ แต่ว่าอยากจะ นำเสนอมากกว่านะคะว่าใช้ ใบ องุ่นห่อเนี่ยค่ะ แล้วมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ หน้าตายังไงแล้วห่อยังไงค่ะ เดี๋ยวไปทำกันเลยค่ะ กล้วยนะคะ เคยทำรอบก่อน อันนี้มาปอกกล้วยกันเนาะ เออเคยทำรอบก่อน ทำชิ้นใหญ่แบบนี้ แล้วห่อแล้วมันก็ไม่สวย รอบนี้ก็เลยกะว่าจะทำชิ้นเล็กลง เนาะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ ห่อออกมาแล้วสวยๆนะคะ ก็จะผ่าแบบนี้ มองไม่เห็น ก็คือผ่าสี่เนาะ อย่างนี้นะคะ จะได้ห่อง่ายๆหน่อย กล้วยที่ที่นี่นะคะ ขนาดเหลืองนะคะ ข้างในเขาจะแข็งมากเนี่ย เขาจะแบบ ไม่เหมือนกล้วยบ้านเราอะบ้านเราแบบ บางทีเขียวๆอะ ปอกมากิน คือนิ่มแล้วอะแต่ที่นี่เหลืองบางทีก็ยังแบบไม่นิ่มนะคะ ถ้ายิ่งถ้าเจอเขียวๆเนี่ย เอ่อ ส่วนตัวมาดามดอยชอบเอามาทำกล้วยบวชชีนะคะ อร่อยมาก คือชีวิตเนาะอยู่ต่างบ้านต่างแดนต้องดัดแปลงเนาะช่วงนี้ อยากกินอะไรเราก็ต้องดัดแปลงเอานะคะ จะมาแบบว่าโอ๊ยอันนั้นไม่มี อันนี้ไม่ได้ อะไรเงี้ย ต้องเหมือนบ้านเราปุ๊บปุ๊บอะไรเงี้ย เมืองนอกไม่มีหน้าปากซอยนะคะ ไม่มีรถเข็นนะคะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ รถกับข้าวที่นี่ยังพอมีนะคะ แต่ว่า อยากกินอะไรเดินไปหน้าปากซอยไม่มีค่ะ ที่นี่ไม่มีนะคะ ไม่มีคำว่าหน้าปากซอยค่ะ เอ่อต่างประเทศไม่เขาไม่รู้จักหน้าปากซอยเหมือนบ้านเรานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะมาห่อกันเลยค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะ เอามาแต่ใจ อะไรก็ทำได้นะ นี่ค่ะ เอ่อ หนึ่งใบอย่างนี้นะคะ มาดามดอยจะใช้ ข้างหน้านะคะ ไม่ใช่ข้างหลังเนาะใช้ข้างหน้าห่อนะคะ ก็ ปูหนึ่งชั้นก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วย ชั้นที่สอง เสร็จแล้วเอา ข้าวเหนียวนะคะ เห็นไหมคะข้าวเหนียวเนี่ยเขากำลังจะพอเขาก็พอดีเลยเขาเหมือนข้าวเหนียวมูนเลย นี่นะคะ แล้วก็ เอาแบแบลงไปเนาะ เสร็จแล้วนะคะก็กล้วยวาง ทีนี้ พันเลยค่ะ การห่อแล้วแต่สะดวกนะคะใครจะพับหัวท้ายก็ได้พับยังไงก็ได้นะคะมัน ไม่ผิดกติกาเนาะขอให้มันเป็นแบบ กลมๆไว้เป็นใช้ได้ แทนแทน เรียบร้อยแล้วนะคะนี่สวยงามเหมือนหน้าตาคนทำเลยนะคะ นี่นะคะ ภูมิใจนำเสนอ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเนาะ วางอย่างนี้ แล้วก็วาง สลับ หัวท้ายนะคะอย่างนี้ เห็นกันหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กล้องก็ นะ เสร็จแล้วเราก็ข้าวเหนียวลงไปหยอดนะคะ ใครชอบ เยอะใส่เยอะใครชอบน้อยใส่น้อยแล้วก็กล้วยไปวางเนาะ ทีนี้พับ หัวท้ายนะคะหัวท้าย แล้วก็ อุ๊ยอันนี้มันยาว ตัดเข้าหน่อย พับหัวท้ายนะคะ เสร็จแล้ว เราก็ม้วน อันนี้ น่าจะแตกเนาะเพราะว่ามันเขาเรียกอะไรใบมันเล็กสามารถที่จะ แก้ไขด้วยการเอาอีกใบหนึ่ง มาห่อนะคะ มาซ้อนทับ แบบนี้ นะคะ นี่ ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วก็เรียงๆเนาะเอาไปนึ่ง อันนี้ก็ห่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวตั้งน้ำร้อนแล้วจะเอาไปนึ่งนะคะ นึ่งไม่นานค่ะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็โอเคแล้วค่ะ บ้านไหนสะดวก หม้อเอาไปเรียงนะคะ ซิงค์แบบไหนก็ แบบนั้นนะคะ แต่ว่าที่บ้าน มีอันนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ไม่อยากใช้อันใหญ่เนาะ อันนี้มัน ไวดี นี่นะคะ จะแน่นนิดนึง เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ มาดามดอยก็จะเอาใบองุ่นมาปิดนะคะ ใบองุ่นที่เหลือนะคะ ปิดเลยนะคะ ไม่ต้องซีเรียส ปิดมันเข้าไปนะคะ เอ่อ ถ้าใบองุ่นบ้านใครมีไม่พอก็จะใช้ฟอยล์ก็ได้นะคะ ฟอยล์ที่เป็น เอ่อ สีเงินเงินนั่นนะคะ ปิดก็ได้นะคะ หรือว่าฝาหม้อก็ได้นะคะ แต่ว่าที่บ้านมีอันนี้ไง แล้วฝาหม้อมันปิดไม่ได้นะคะ แบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครจะใส่ ฟอยล์ปิดทับอีกทีก็ได้นะคะ นี่ปิดแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะ ข้าวต้ม กล้วยเขา งอมไปหน่อยเนาะ ถ้าได้เขียวกว่านี้จะดีมากนะคะ อันนี้เป็นข้าวต้ม ไม่ต้องมัดนะคะ ไม่ใช้ใบตอง ไม่ต้องมัดนะคะ เอ่อ สมมุติว่าใบตองเนี่ย เอ้ย ใบองุ่นนะคะ ถ้าสมมุติว่าเป็นใบที่อ่อนนะคะ แล้วก็มีความแกะยากใช่ไหมคะ ไม่มีปัญหาค่ะ เรากินได้ทั้งเปลือกทั้งใบองุ่นเลยนะคะ